เอ้าเจ้าสิเป็นหยังบ่าวไก่
ฮ้วย บ่อยู่แล้ว เบื่อหน่ายหลาย แต่ร้ายแต่จ่มหลาย
เอ้า
อยู่ดอก หนีดีกว่า
เจ้ามาเป็นไห้แท้เว้าส่ำนี้เจ้าก็เครียดติผิดกันยามใดมีแต่สิออกบ้านมีแต่สิไป
ไปโลดแหล้ว อยู่เฮ็ดหยัง มื้อจ่มมื้อร้าย จ่มได้ซุมื้อ
เอาแม้มือเนี่ยคันเจ้าก้าวขาออกจากบ้านน่ะ เจ้าบ่ต้องกลับมาอีก จบกันมีแต่เครียด เอะอะก็สิออกบ้านออกบ้าน ไปแล้วจะคืนมาก้าวขาแม้แต่ก้าวเดียวมึงบ่ต้องกลับมาอีกนะ เอ้าบักห่ามึงเอ้ยไปจนได้เนาะมึงก็หาวิธีไปจนได้เนาะห่าหัวล้าน เอากลับมาหยังคือบอกว่าถ้าก้าวขาออกไปแล้วบ่ให้กลับคืนมา
เอ้า ข้อยบ่ได้ก้าวขาเอาออกเดะล่ะ ข้อยเอามือพู้นเดะล่ะออกไปก่อนน่ะ
โอ้ยห่ามึงเอ้ยบักหักไรหยังหาหมองออกไปจนได้
My god. My god.
บ่าวไก่
อิหยัง
จะโบกมือใส่ผู้ใด
โอ๊ย โบกมือใส่หมู่ เออ มันมาจั่งซี้ก็เลยโบกมือใส่ ว่ามันหัวอิหยังของมันวะ มันหัวแล้วมันก็ย่างกลับแหม เออ แปลกเว้ย อิหยังหัวอิหยัง
ฉันบอกเจ้าแล้ว
อิหยังอีก
ว่าอย่าดูดหลาย ก่อนสิออกมานั่งหน้าบ้านน่ะล้างหน้าล้างตาให้มันเรียบร้อยก่อนโตห่าเอ้ยไปไปหาล้างหน้า สมพอกับหัวขวัญเจ้าล่ะ
Oh my god.
<laughs> ไปไปแยงกระจกเบิ่งก่อน <laughs>